กลับมาแล้วครับกับ Tamoo พาชมวันนี้พามาชมรถสวยหนึ่งคันครับกับ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2021 ครับ รถสวยไมล์น้อยครับคันนี้ไมล์เพียง 86,666 ครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 659,000 บาทครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกคู่ล่างครับคาดด้วยคิ้วครับชุดโครเมียมครับกระจังหน้า Honda ชุดโครเมียมครับสวยๆเลยครับคันนี้ มากับล้อเดิมครับขอบ 17 ครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวครับมีกล้องระวังซ้ายด้วยนะครับคันนี้เพิ่มความปลอดภัยครับ ไฟท้ายสไตล์ Civic ครับดวงโตๆครับ มีไฟทับทิมคู่ล่างครับพร้อมด้วยเซ็นเซอร์2จุดครับ ครับสปอยเลอร์หลังมีไฟเบรกดวงที่3ครับ ใครที่กำลังตามหาติดต่อมาเลยครับ 064-740-2432 ครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless ครับใช้ปุ่ม smart entry ครับเพื่อปลดล็อกเปิดล็อกครับ คันนี้ พวงมาลัย3ก้านครับแบบ multifunction ครับหน้าจอ touch screen พร้อมด้วยระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ครับภายในเป็นสีดำครับตัดด้วยสีเบจครับเบาะสีเบจ คอนโซลหน้าดำครับคาดด้วยเส้นโครเมียมครับสวยๆครับคันนี้ ใช้ปุ่ม push start ครับกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวในตัว กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าด้วยคันนี้มีระบบ central lock ครับกระจกคู่หน้าเป็นออโต้ครับ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับใครที่กำลังตามหาอยู่ติดต่อมาเลยครับรถสวยๆครับกำลังรอท่านอยู่ครับกับ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2021 ครับ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 659,000 บาทกับเลขไมล์ 86,666 กิโลครับ แล้วเจอกัน